พระเจ้าสถิตกับท่าน และสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเช้านี้นะครับ พระคำของพระเจ้าอยู่ในสดุดีครับ สดุดีบทที่หกสิบเอ็ด พี่น้องมีพระคัมภีร์เปิดไปด้วยกันนะครับ สดุดีบทที่หกสิบเอ็ดนะครับ ผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน สองพันสิบเอ็ด นะครับ สดุดีบทที่หกสิบเอ็ดครับ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงฟังเสียงร้องทูลของข้าพระองค์ ขอทรงสดับคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์จากที่สุดปลายแผ่นดินโลก เมื่อจิตใจของข้าพระองค์อ่อนระอาไป ขอทรงนำข้าพระองค์มาถึงศิลาที่สูงกว่าข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ เป็นหอคอยแข็งแกร่งที่ประจันหน้าศัตรู ข้าพระองค์จะขออยู่ในพลับพลาของพระองค์เป็นนิตย์ ข้าพระองค์จะลี้ภัยอยู่ที่กำบังปีกของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า เพราะพระองค์ทรงฟังคำบนบานของข้าพระองค์ และประทานมรดกของผู้ยำเกรงพระนามของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ขอทรงยืดพระชนมายุของพระราชา ให้ปีเดือนของท่านยืนนานไปทุกชั่วชาติพันธุ์ ขอให้ท่านได้ประทับบนบัลลังก์เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเป็นนิจ ขอทรงตั้งความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ไว้ปกป้องท่าน แล้วข้าพระองค์จะร้องบทเพลงสดุดีพระนามของพระองค์เป็นนิจ ตามที่ข้าพระองค์แก้บนอยู่แต่ละวันนั้น พี่น้องครับพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับ เป็นถ้อยคำบทเพลงครับของกษัตริย์ดาวิดนะ กษัตริย์ดาวิดเป็นผู้ประพันธ์บทเพลงนี้พี่น้องครับ บทเพลงที่ในเวลาที่ท่านนั้นพบกับความทุกข์อย่างแสนสาหัสนะ ท่านบอกว่าท่านอ่อนระอา และท่านบอกนะครับว่าท่านอยู่ที่สุดปลายแผ่นดินโลก สุดปลายแผ่นดินโลกพี่น้องครับ ความหมายในภาษาฮีบรูนี้นะครับ มีความหมายว่าท่านอยู่ห่างไกลจากบ้านของท่านนะ อยู่เรียกว่าอาจจะต้องลี้ภัยหลบไปอยู่ในที่ที่ห่างไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนพี่น้องครับ พี่น้องเป็นไหมครับ พี่น้องนึกภาพว่าพี่น้องนั้นจะต้องเล่ร่อนไปอยู่ในที่ที่ไม่ใช่บ้านของเรา อยู่ห่างจากบ้านของเรา และนอกจากนั้นแล้ว เหตุผลที่ไปอยู่ห่างจากบ้านนั้นอาจจะเพราะอยู่บ้านไม่ได้นะ เหตุผลเหมือนกษัตริย์ดาวิดครับต้องหนีกษัตริย์ซาอูลนะครับ หนีการไล่ล่าของอับซาโลมลูกชาย ในเหตุการณ์ครั้งที่สองของท่านนะพี่น้องครับ ท่านต้องหลบหนีครับนะ ไปอยู่ทะเลทราย ไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะ อยู่ห่างไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนพี่น้องครับ ห่างไกลจากครอบครัว หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าครับว่า ท่านมีความทุกข์หนักด้วยพี่น้องครับ ในขณะที่ท่านอยู่ที่ไกลด้วยนะครับ พี่น้องนึกภาพออกนะครับ เวลาเราอยู่ในต่างบ้านต่างเมือง นอกจากเราจะห่างจากบ้านเราแล้ว อยู่ลำบากแล้วนะพี่น้องครับ ยังมีความทุกข์อีก ว่าความทุกข์ที่ประเดประดังเข้ามาพี่น้องครับ กษัตริย์ดาวิดบอกว่าจิตใจของท่านนั้นก็อ่อนละอาลงด้วยพี่น้อง มันท่วมท้นไปหมดเลยนะ ในสิ่งที่ท่านเผชิญอยู่ มันลำบากจริงๆ ชีวิตลำบากจริงๆพี่น้องครับ และไม่มีใครฟังคำของเราด้วยพี่น้อง ไม่มีใครฟังในความทุกข์ของเราด้วย เราอยู่แล้วเราก็พูดกับใครก็ไม่ได้ ไม่มีคนฟังพี่น้องครับ วันไหนถ้ามีคนมาฟังความทุกข์ของเรานะ เราบ่อน้ำตาแตกเลยพี่น้อง คนที่ยินดีมารับฟังความทุกข์ของเรา พี่น้องครับ ในท่ามกลางการท่วมท้นด้วยความทุกข์ของกษัตริย์ดาวิด ที่ท่านห่างจากบ้าน เกิดเมืองนอนห่างจากครอบครัว อยู่ห่างไกลเหลือเกิน ในขณะที่ความทุกข์ก็ประเดประดังเข้ามา ท่วมท้นไปด้วยความทุกข์ ความโดดเดี่ยว การรู้สึกถูกทอดทิ้ง ความรู้สึกว่าปัญหานั้นมันท่วมทับเหลือเกิน ไม่มีคำตอบ ไม่มีทางออก และอาจจะไม่มีคนฟังท่าน เพราะท่านต้องหลบหนีอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายพี่น้องครับ พี่น้องครับ ท่ามกลางอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ที่ท่านเผชิญประสบการณ์นี้พี่น้องครับ กษัตริย์ดาวิดได้บรรยายเป็นบทเพลงในสดุดี 61 จากประสบการณ์จริงของท่าน ท่านบอกว่าเมื่อท่านอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น ท่านร้องทูลกับพระเจ้าครับ ท่านอธิษฐานคุกเข่าคร่ำครวญกับพระเจ้า ในความทุกข์ที่ท่านเผชิญพี่น้องครับ พี่น้องครับ กษัตริย์ดาวิดบอกอย่างนี้นะครับว่า ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์จากที่สุดปลายแผ่นดินโลก จากที่ที่ท่านอยู่ที่อยู่ห่างไกลในความทุกข์ละอ่อนละอาของท่าน ท่านไม่หนีพระเจ้าครับ ท่านไม่ทิ้งพระเจ้า ท่านกลับเข้ามาหาพระเจ้าครับ และร้องทูลกับพระองค์ และให้พระเจ้านั้นฟัง ท่านขอบอกกับพระเจ้าครับ ขอพระองค์ทรงฟังคำร้องทูลของลูก ขอพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของลูกพี่น้อง พี่น้องประการที่หนึ่งนะครับ ในที่เราเรียนรู้จากบทเรียนอันนี้นะพี่น้องครับ ความทุกข์เกิดขึ้นกับเราได้ แม้เราเป็นผู้เชื่อ ความทุกข์เกิดขึ้นได้ครับ แต่เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราครับ นะ เราไม่โทษพระเจ้า และเราไม่ออกห่างจากพระเจ้าครับ ยิ่งเราเจอความทุกข์ เราต้องยิ่งเข้ามาคุกเข่าอธิษฐานกับพระเจ้าพี่น้อง พี่น้องครับวันนี้ถ้าพี่น้องเผชิญกับสิ่งที่ดาวิดเผชิญ หรือความทุกข์ที่พี่น้องเผชิญนะครับ ผมหนุนใจพี่น้องนะครับ ให้เข้ามาคุกเข่าอธิษฐานกับพระเจ้าพี่น้อง และร้องขอพระเจ้า ขอพระเจ้าฟัง ขอพระเจ้าเมตตา พระคัมภีร์ตอนนี้บอกชัดเจนนะครับ ว่าเมื่อเราร้องทูลกับพระองค์นั้น พระเจ้าฟังครับ พระเจ้าฟังคำอธิษฐานของเราพี่น้อง นะ และพระคัมภีร์บอกนะครับว่ากษัตริย์ดาวิดนั้นเวลาร้องทูลนั้นท่านร้องทูลขอการนำท่านให้พ้นจากภัยที่ท่านเผชิญครับ นำข้าไปยังศิลาที่สูงขึ้น สูงกว่าข้าพระองค์ ไปยืนอยู่บนพื้นดินที่มั่นคงครับ หาความมั่นคงบนศิลาที่มาจากพระเจ้า พี่น้องครับวันนี้ความมั่นคงของเราอยู่ที่ไหนครับ ศิลาของเราคืออะไรพี่น้อง ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับ ที่ศิลาของเรานั้นพบในพระเจ้า และที่ลี้ภัยของเรานั้นหอคอยที่แข็งแกร่งที่สุด คือองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ เมื่อเข้ามาลี้ภัยในพระองค์ในข้อที่สามพี่น้องครับ เขาอยู่ในข้อที่สี่ครับ เขามามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าครับ ในพลับพลาของพระองค์ พลับพลาคือการทรงสถิตของพระเจ้าพี่น้อง พี่น้องครับ เขาเข้ามาอธิษฐาน อยู่ภายใต้การทรงสถิตของพระเจ้า อยู่ภายใต้การลี้ภัยของพระองค์พี่น้องครับ ลี้ภัยในพระเจ้า พี่น้องกษัตริย์ดาวิดคงไม่สามารถกลับไปที่พลับพลาได้นะครับ เพราะท่านอยู่ในที่ห่างไกลสุดปลายแผ่นดินโลก อยู่ในที่ที่เรียกว่าแห้งแล้งทุรกันดารไกลบ้านไกลเมือง แต่ท่านบอกครับ ท่านจะขออยู่ในพลับพลาของพระองค์เป็นนิตย์ ท่านปรารถนาครับ ที่จะอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า พี่น้องครับ ประการที่สองนะครับ เมื่อเราพบความทุกข์ ความอ่อนละอา พี่น้องครับ นอกจากเราอธิษฐานแล้ว เราอยู่ภายใต้การทรงสถิตของพระเจ้าด้วยครับ เพราะพระเจ้าประทับอยู่กับเรา และพระเจ้าสถิตเรา และพระเจ้าจะฟังคำอธิษฐานของเราครับ เมื่อเราเข้ามาคร่ำครวญและร้องทูลกับพระองค์พี่น้อง นี่เป็นพระสัญญาที่มั่นคงแน่นอนที่สุดพี่น้องครับ นะว่าพระเจ้าอยู่กับเรา และพระเจ้านั้นจะไม่ให้เรานั้นต้องพบกับความโดดเดี่ยวในฤดูกาลของความทนทุกข์ของเราครับ ในถิ่นทุรกันดารแห่งชีวิตของเราพี่น้อง พี่น้องครับ สดุดีบทนี้เราจึงพบความหวังนะพี่น้องครับ และพบคำหนุนใจนะในท่ามกลางอุปสรรคปัญหาและการทนทุกข์ที่เราเผชิญพี่น้องครับ พี่น้องสถานการณ์ที่เราเผชิญนะครับ อาจจะมีความรู้สึกหลากหลายที่เข้ามาเป็นธรรมดาครับของมนุษย์ ความกลัว ความหดหู่ ความสิ้นหวัง ท้อแท้ใจ หมดอาลัยตายอยาก โกรธ เครียดแค้น เกิดขึ้นได้ครับ อิจฉาด้วยพี่น้อง เกิดขึ้นได้ครับ ในทุกสถานการณ์ที่เราเผชิญ สถานการณ์ที่เราเผชิญ ทุกๆความคิดเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ แต่พี่น้องครับ ให้เรานำความทุกข์เหล่านี้มาพบกับพระเจ้าครับ มาอธิษฐานกับพระองค์ และขอพระเจ้านำเราพี่น้อง เหมือนอย่างที่กษัตริย์ดาวิดบอกนะครับ ขอพระเจ้านำท่านให้ไปสู่ความจริงของพระเจ้า และขอพระเจ้านำท่านไปยังศิลาที่มั่นคง ที่ท่านจะยืนได้พี่น้อง เราขอบคุณพระเจ้านะครับ สำหรับสดุดีนี้ว่าเราพบความหวังในพระเจ้าครับ เมื่อเราอธิษฐานนะ การปกป้อง การคุ้มครองที่มาจากพระเจ้าพี่น้อง พี่น้องเมื่อเราร้องทูลกับพระเจ้า พระเจ้าฟังเราครับ และเราสามารถอธิษฐานกับพระเจ้าได้ในทุกที่ทุกเวลาพี่น้อง ไม่ต้องไปอธิษฐานในพระพลาครับ เมื่อเราคุกเข่าลงอธิษฐาน เราคือพระวิหารของพระเจ้าพี่น้องนะ พระวิหารของพระเจ้าอยู่ในเราครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์นะ เราคุกเข่าลงอธิษฐานจากทุกที่ใน ใน ในโลกนี้เลยครับ แม้บนเครื่องบินบนฟ้าในเรือ เมื่อเราคุกเข่าหลับตาอธิษฐาน พระเจ้าฟังเราครับและเราอธิษฐานกับพระเจ้าได้ทุกเวลา และพระเจ้านำมาซึ่งการปกป้องคุ้มครองครับ และพระเจ้าให้เรานั้นได้อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า และพระเจ้าฟังครับในคำร้องทูลของเราและในสุดท้ายจบลงด้วยอะไรครับ สดุดีบทที่หกจบลงด้วยการที่เรานั้นสรรเสริญพระเจ้า เมื่อเราเข้ามาพบพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าครับเราสามารถเข้ามาร้องเพลง สดุดีสรรเสริญพระนามของพระเจ้าได้พี่น้อง นะขอบคุณพระเจ้านะครับ วันต่อวันกับพระเจ้าพี่น้อง วันต่อวัน ในข้อที่แปดนะครับร้องสดุดีพระนามพระองค์ตามที่ข้าพระองค์แก้บนอยู่แต่ละวันนั้น แต่ละวันพี่น้อง พี่น้องครับเวลาเราเจอความทุกข์ คนที่เจอความทุกข์ไม่ต้องมองไปไกลพี่น้องครับ มองแค่ข้ามไปอีกหนึ่งวันก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วพี่น้องเป็นไหมครับ ขอแค่ข้ามไปอีกหนึ่งคืนก็ขอบคุณพระเจ้าแล้ว ขอแค่ข้ามไปอีกหนึ่งวันก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วไม่ต้องไปคิดห่างไกลครับ ไปคิดถึงปีหน้าไปคิดถึงอีกสิบปีข้างหน้าครับไม่มีประโยชน์ครับสำหรับคนที่ทุกข์หนัก คนที่เผชิญความทุกข์คนที่อยู่ในที่ห่างไกล จากบ้านขอแค่ค่ำคืนนี้ผ่านไปได้ก็ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับวันต่อวันกับพระเจ้าจริงๆครับ รับกำลังที่สดใหม่จากพระเจ้าร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์เป็นนิจ นะแก้บนหมายว่าอธิษฐานกับพระเจ้านั่นแหละครับในแต่ละวัน นะในแต่ละวัน คร่ำครวญกับพระองค์ครับและให้แต่ละวันนั้นผ่านไปด้วยกำลัง ที่มาจากพระเจ้ากำลังที่สดใหม่ครับ ที่มาจากพระเจ้าที่พระเจ้าจะประทานให้กับเราวันต่อวันพี่น้อง อาเมนนะครับ เราไม่ต้องไปคิดไกลพี่น้องครับนะเมื่อเราความทุกข์หนักขนาดนี้ คงอาจจะวางแผนไม่ได้มากหรอกพี่น้องครับ เพราะเราจำกัดเหลือเกิน อธิษฐานครับพี่น้องที่เราจะผ่านไปได้วันต่อวัน อาเมนนะพี่น้องครับนะพระเจ้าทรงเข้าใจ และพระเจ้าทรงอยู่กับเราครับ และพระเจ้าจะประทานคำตอบทางออกให้กับเราเมื่อเราก็มาอธิษฐานร้องทูลกับพระองค์ สดุดี 61สำหรับพี่น้องท่านนั้นนะพี่น้องครับ พี่น้องกลับไปอ่านใคร่ครวญนะครับสดุดี 61 ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตานะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์เจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับสดุดี 61 ประสบการณ์ของกษัตริย์ดาวิดที่ถ่ายทอดออกมาเป็นบทเพลงที่ท่านรู้จักพระเจ้า ในช่วงเวลาที่ท่านตกต่ำที่สุดในชีวิตของท่านที่ท่านต้องระหกระเหเร่ร่อน ห่างไกลบ้านเกิดเมืองนอน บ้านของท่านเตียงนุ่มๆของท่าน บ้านที่อบอุ่นของท่านท่านต้องอยู่เร่ร่อนในถิ่นทุรกันดาร พระเจ้าข้าในท่ามกลางความโดดเดี่ยว ความทุกข์ระทมที่ท่านเผชิญ ที่มันท่วมท้น เหมือนที่ลูกเผชิญอยู่ในวันนี้พระบิดาเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาที่ลูกจะเข้ามาอธิษฐานร้องทูลกับพระองค์ รอการช่วยกู้ช่วยเหลือและการนำที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้านำลูกขึ้นไปยืนบนบนศิลาที่มั่นคง เพราะศิลาที่มั่นคงในชีวิตของลูกนั้นไม่ใช่สิ่งอื่นใดแต่คือพระองค์เอง ขอพระเจ้าเมตตาที่พระองค์นั้นจะเป็นหอคอยป้อมปราการที่มั่นคงของลูก เป็นที่ลี้ภัย เป็นที่ที่ลูกเข้ามาหลบอยู่ใต้ปีกของพระองค์ ที่เพื่อที่ลูกนั้นจะแสวงหาการทรงสถิตของพระองค์ อยู่ในพระนิเวศของพระองค์ และที่ลูกนั้นจะเข้ามาคร่ำครวญร้องทูลกับพระเจ้าอธิษฐาน และวันต่อวันรับกำลังจากพระองค์ เพื่อที่ลูกนั้นจะนมัสการพระองค์ได้วันต่อวัน วินาทีต่อวินาที นาทีต่อนาที ในความทุกข์โศก แสนสาหัสในชีวิตของลูกพระบิดา ขอบคุณพระองค์เจ้าที่ลูกมีพระเจ้าอยู่ ที่ลูกไม่โดดเดี่ยวตามลำพัง อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องท่ามกลางความทุกข์ที่เราเผชิญแล้วเราหาคำตอบไม่ได้ ดูเหมือนสิ้นหวังหมดหวัง เราต้องการความหวังครับ เราต้องการความสว่าง เราต้องการกำลังใจ เราต้องการการช่วยกู้ ความหวังกำลังใจการช่วยกู้เราพบในพระเจ้าพี่น้อง ไม่ใช่สิ่งอื่นใดเลยครับ และความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้นหลายครั้ง พระเจ้าอนุญาตครับให้เกิดขึ้นนะ พระเจ้าอนุญาตครับ ด้วยเหตุผลพระประสงค์ที่ดีของพระองค์ครับนะ เราเข้ามาอธิษฐานร้องทูลกับพระเจ้าครับ ขอพระเจ้านำ ขอพระเจ้าช่วยเรา เพราะเราไม่ได้เผชิญความทุกข์นี้ตามลำพัง แต่มีพระเจ้าผู้ทรงเข้าใจ พระเจ้าทรงเข้าใจครับ เพราะพระเจ้าเสด็จมาในพระเยซูคริสต์ และร่วมทนทุกข์กับเราครับ ในเทศกาลมหาพรตนี้พี่น้อง ให้เราเตรียมตัวเตรียมใจเราครับ เพื่อต้อนรับวันอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์วันศุกร์ประเสริฐ และเฉลิมฉลองในวันอาทิตย์พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายครับ วันอาทิตย์อีสเตอร์ พระเจ้าพระองค์นี้ทรงเข้าใจความทุกข์ของเรา เพราะพระเจ้าพระองค์นี้เสด็จมารับสภาพมนุษย์ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์สิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนอย่างทนทุกข์ทรมาน ถูกคนถ่มน้ำลายใส่ เปลือยกาย อับอาย ถูกเพื่อนสาวกพระองค์ทรยศ ถูกปรักปรำ รับความอยุติธรรมจากระบบไต่สวน ถูกอิจฉาริษยา ต่างๆนานาพี่น้องครับ ได้รับความอยุติธรรม พระเยซูผ่านมาหมดแล้วพี่น้อง พระเยซูเข้าใจครับในความทุกข์ที่พี่น้องเผชิญ ขอบคุณพระเจ้านะครับ เทศกาลมหาพรตนี้ให้เราได้เข้ามาใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นนะครับ วันต่อวันกับพระเจ้า มีชีวิตที่อธิษฐานกับพระเจ้าในทุกๆวันนะพี่น้องครับ ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น ในมหาพรตนี้พี่น้อง ขอบคุณพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ